สวัสดีครับ ได้รับเงินลดทุนคืนต้องเสียภาษีไหมครับ
สวัสดีครับ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
เมื่อประมาณปี ห้าสิบ ผมซื้อหุ้นบริษัท A หนึ่งแสน หุ้น ในราคาพาร์หุ้นละ สิบ บาท
ครับ
เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา บริษัท A จดทะเบียนลดทุน แล้วจ่ายเงินลดทุนคืนให้แก่ผม แล้วก็หักภาษี ณ ที่จ่ายด้วย จะถามว่าทำไมบริษัทลดทุน ผมต้องเสียภาษีด้วยหรือครับ
พอทราบไหมครับว่าทำไมบริษัท A จึงลดทุนขาดทุนเหรอครับ
เหตุผลลดทุนจริงๆ ผมก็จำไม่ได้ แต่คิดว่าบริษัทไม่น่าขาดทุน
บริษัท A เพิ่งจ่ายเงินปันผลล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ประมาณธันวาคมที่ผ่านมา ปีที่แล้วจ่ายสองครั้ง จ่ายเมษาครั้งหนึ่ง แล้วก็มาจ่ายธันวาอีกครั้งหนึ่ง
มีงบการเงินไหม ขอดูหน่อยครับ
เนี่ยครับ
อืม บริษัทมีทุนจดทะเบียน ห้า ล้านหุ้น มูลค่าหุ้นละ สิบ บาท รวมทุนจดทะเบียนก็ ห้าสิบ ล้านบาท บริษัทมีกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรร สี่สิบ กว่าล้านบาท เงินสำรองตามกฎหมายก็ ห้า ล้านบาท สำรองเต็มตามกฎหมายแล้ว ตอนนี้ราคาหุ้นบริษัท A ประมาณกี่บาทครับ
ก็น่าจะ ยี่สิบ บาทต้นๆครับ
อืม บริษัท A ลดทุนโดยการลดจำนวนหุ้นจาก ห้า ล้านหุ้น ลงไป หนึ่งจุดห้า ล้านหุ้น ราคาหุ้นละ สิบ บาท จำนวนเงินลดทุนก็ สิบห้า ล้านบาท บริษัท A ลดทุนไปเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปัจจุบันคงเหลือหุ้นจำนวน สามจุดห้า ล้านหุ้น เหลือทุนจดทะเบียน สามสิบห้า ล้านบาท อย่างนี้นะครับ กรณีบริษัท A จดทะเบียนลดทุน และได้จ่ายเงินลดทุน คืนให้แก่ผู้ถือหุ้น จะถือเป็นเงินได้ของผู้ถือหุ้น เฉพาะส่วนที่จ่ายไม่เกินกว่ากำไร และเงินที่กันไว้รวมกันนั้น ก็คือส่วนกำไรที่ยังไม่ได้จัดสรร สี่สิบ กว่าล้านบาท เงินสำรองตามกฎหมาย ห้า ล้านบาท รวมกันก็ประมาณ สี่สิบห้า ล้านกว่า
ยังไงครับ
คือถ้าบริษัท A จ่ายเงินลดทุน คืน ส่วนที่จ่ายไม่เกิน สี่สิบห้า ล้านบาทนี้ ต้องถือกลับไปเป็นเงินได้ของผู้ถือหุ้น ซึ่งผู้ถือหุ้นต้องเอาเงินลดทุนนั้นไปเสียภาษีครับ
แต่เงินลดทุนเนี่ย คือเงินที่ผมเอาไปลงทุนนะครับ ผมก็เลยงงว่ารับเงินลงทุนกลับคืนมา ทำไมผมต้องเสียภาษีด้วย
ก็จริงครับ มันคือเงินที่คุณนำไปลงทุน แต่ตามข้อเท็จจริง การลดทุนของบริษัท คือการลดจำนวนหุ้นลง เพราะกิจการมีกำไร และการที่กิจการมีกำไร แม้จะมีการจ่ายเงินปันผลออกไปแล้วบางส่วน บริษัทก็ยังมีกำไรสะสมอยู่ กรณีที่บริษัทลดทุนอย่างนี้ เหมือนจะเป็นการเลี่ยงการคืนเงินให้แก่ผู้ถือหุ้นอีกวิธีหนึ่ง ดังนั้นกฎหมายเลยบัญญัติไว้ว่าเงินลดทุนที่คืนให้แก่ผู้ถือหุ้นนั้น ให้ถือเป็นเงินได้ของผู้ถือหุ้นด้วย เฉพาะส่วนที่จ่ายไม่เกินกว่ากำไรและเงินที่กันสำรองไว้รวมกัน พูดง่ายๆว่าเงินลดทุนที่ได้รับเป็นการจ่ายจากกำไรและเงินสำรองตามกฎหมาย กรมสรรพากรจึงออกข้อกฎหมายกันไว้ เพราะอาจจะมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงอยู่
โอ้ย แย่ อย่างนี้ก็มีด้วย
แต่ถ้าเงินลดทุนนี้จ่ายเกินกว่ากำไรและเงินสำรองที่กันไว้ ส่วนที่จ่ายเกินก็ไม่เสียภาษีนะครับ
ยังไงครับ
อย่างบริษัทมีกำไรสะสมและเงินสำรอง รวมกันก็ประมาณ สี่สิบห้า ล้านกว่า ถ้าบริษัท A จ่ายเงินลดทุนคืนผู้ถือหุ้นมากกว่า สี่สิบห้า ล้านบาทนี้ ส่วนที่เกิน สี่สิบห้า ล้านก็ไม่ถือเป็นเงินได้ของผู้ถือหุ้น แต่ก็จะทำให้ทุนจดทะเบียนของบริษัทเหลือน้อยมาก ซึ่งอาจกระทบเงินหมุนเวียนของบริษัทครับ